พอยัง
เลิกงานอีกแล้ว
อันนี้ทาปากตั้งแต่เป็นนาฏศิลป์มาไปสิ อ่ะพอ <laughs> พร้อมกับการแสดงบนเวที อันนี้สอนมาตั้งแต่ต้นค่าตอบแทนการสอน100 บาทพอ ว้าไม่เอามา ใครเตลิดเอามา โอ้ย อาศัยว่าเป็นครูบาอาจารย์สอนมาเนาะ
แล้ว
อ่ะ
แล้วงาน
บนเวที เชิญ
เอานี่ เอาขึ้นมาดิ
ให้คืนให้ไปเลยหน้าใหญ่
โอ้
เงินเยอะแยะ
พ่อทาแป้งมาแล้ว
มีหลักฐานนะครับอยู่ในไลฟ์สด
อย่าลืมนะหลักฐานไลฟ์สดนะนี่ แล้วงานบักลาเย่ขอขึ้นเนี่ยบักลา
การแสดงบนเวทีพร้อมยัง
ขอคอนดิ
พร้อมยังลูก น้องเต้งพร้อมยังเอาละ เดี๋ยวแม่จะคอยสังเกตสังกาให้เป็นห้องทีนี้ ห้องไหนที่ดูน่ารักไม่เดินเข้าไม่เดินออกนะลูกห้องนั้นก็จะมีรางวัลพิเศษให้ดีไม่ดี มีมอต้นก็สะสมความดีนะเก็บกวาดความสะอาดทุกวันเขารายงานแม่ตลอดแม่ไม่ลืมลูก
เดี๋ยวเขาช่วงขึ้น
มปลายก็เหมือนกัน นะ5/1กับ4/1และ4/3ที่ทำความสะอาดแล้วก็ส่งไลน์แม่ตลอด 3-4 ห้องเนี้ย น่าลุ้น นะ